สวัสดีนะคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอนะคะ ชาบูหมาล่า <laughs> อากาศมันหนาวๆเนาะเราก็หาร้อนๆกินจักหน่อยเด้อค่ะ เอ่อ นะ กินแต่ของธรรมดาธรรมดา เพื่อนก็บ่นเนาะว่า โอ๊ยกินอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลย อ้าว คราวนี้ก็หลังจากปีใหม่เนาะฟื้นตัวขึ้นมานิดนึงเนาะเราก็แหมหาของหรูๆมาอ้างเนี่ยเนาะ มาอ้างหน่อยจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่ากินแต่แนวเดิมๆเนาะนี่ซาบูหมาล่าคอยเด้อแซบเด้อโบ เครื่องค่อยก็เยอะอยู่จ้า นี่จ้า อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นชีสนะคะ ชีสเยิ้มๆนะคะ ข้างในแล้วก็เต้าหู้เด้อเต้าหู้อันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้เด้อจ้าเต้าหู้เต้าหู้อันนี้นะคะ อู้เดี๋ยวนี้ค่ะ นี่เด้อค่ะเต้าหู้ญี่ปุ่นเด้อค่ะ ก้อนละหลายสิบบาทอยู่เด้อค่ะแซ่บนัวค่ะ แล้วก็ฟองเต้าหู้เด้อค่ะ ฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้เปื่อยแล้วค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาของค่อยเด้อจ้ะ นี่จ้า อันนี้เนื้อเด้อค่ะ เนื้อ เนื้อเนื้อซื้อมาเป็นแพ็คด้วยจ้า อ่ะ เดี๋ยวก็กินโชว์ก่อนเด้อ ว่าขออนุญาตคนน้ำจิ้มก่อนเด้อ น้ำจิ้มค่อย น้ำจิ้มค่อยก็ผสมสูตรเด็ดเด้อ คือที่อื่นเขาจะใส่แบบไหนไม่รู้อะแต่ค่อยใส่กระเทียมเจียวเด้อ เพราะว่าค่อยชอบ ค่อยมัก ค่อยมัก อืม ฟันฟันก็จะอุ้ยตุ้ยหน่อยเด้อ ฟันก็จะเยอะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินชาบูเด้อจ้า ควันก็จะเยอะนิดนึง <laughs> นี่เด้อจ้าเพื่อนๆ เอาจ้ำค่ะจ้ำจ้ำ อู้ โอ้ยข่อยก็ร้อนมือจักหน่อยเด้อจ้าหม้อเป็นเดือดเด้อ นี่เด้อจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้า นี่เด้อจ้าควบลงไปอย่างนี้เด้อจ้า แล้วก็ง่วง อืม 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 เด็ด เด็ดมากขอบอก อืม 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 มีรากบัวด้วยเด้อจ้า อืม เข้ากับบรรยากาศครับเด้อ เย็นๆไวๆมาเด้อจ้ะ กินของร้อนๆเข้ากันเข้ากัน อืม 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 หม่าล่าคือดี อืม กินแบบเตะจมูกไวๆเลยอ่ะ อืมแซ่บ อืมเด้อพี่น้องค่ะ อืม น้ำจิ้มค่อยรสเด็ดจัด โอ้ ไวๆเลยค่ะ ไวๆเลยค่ะ อืม อืม อ๋อ ร้อน <laughs> อืม ทั้งร้อนทั้งแบะ อืม ร้อนจริงๆเด้อ ร้อนอีหลีร้อนมาก ร้อนหลาย อืม อันนี้เนื้อ เนื้อไม่ต้องลวกนานเด้อ ลวกนานเพลินจับบ่แซ่บเด้อจะต้อง สะเด็ดน้ำคิดหน่อยคิดหน่อยเด้อพี่น้องนี่ไปกับซุปไข่มาเด้อ ว้า โอ้ไม่อยากจะบอกพริกหม่าล่าแบบเผ็ดมากเลยอ่ะ มันไม่เคยกิน เอ่อกับถ้วยเนาะแล้วกับแบบไอเนี้ยเอ่อที่เขาทำขายตามตลาดนัดอะเนาะ มันคนละ feel เลยอะแต่หม่าล่าอันเนี้ยที่ซื้อมาในเซ็ตของเขาอะ คือมันดีอะ แบบ มันค่อยๆแบบแบบรู้สึกแบบร้อนเผ็ดๆอะแบบดีอะหอม เตะจมูกแบบดีมาก อุ้ยคือแบบเด็ดมากอะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงให้เพื่อนๆรู้เลยเนาะแบบอยากให้มาลองนั่งกินด้วยกันเลยอะ คือมันเด็ดมันดีอะ ดีแบบเวอร์ๆเลย ว้า นี่เด้อเนื้อควายว้า เนื้อ เอาไปยั่วๆช่ำๆว้าว ว้า โอ้ช่ำๆช่ำๆไป อืม อืม เด็ด สุดยอด ตอนนี้ ตอนตอนตอนนี้ตากล้องจะเป็นนั่งมองตาปิบๆเลยนะคะ อยากกินด้วยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แต่ให้มานั่งกินด้วยก็เขินเนาะ เราก็เลยมากินยั่วเพื่อนๆแทนอืม อยากให้มากินด้วยกันเลยอ่ะคือเด็ดมากเด็ดจริงๆอืม อืม อืม อ่ะ ขาดไม่ได้เนาะของคู่ใจเนาะ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ใจรักเนาะ ใจรักของเขาอะคือแบบชอบมากแบรนด์เนี้ย <laughs> อือหือ อร่อย ออกไป อืม อ๋อชื่นใจชื่นใจ อืม ขออนุญาตซดน้ำซดน้ำให้เพื่อนๆดูเลย อืมคือดีอ่ะ ดีไม่รู้จะบอกไงเลยคือแบบดีมาก อืม หนาวๆนี่เข้ากันมากเลยเด็ดอย่าบอกใครเลยอ่ะ โอ้โห คือดี อืม ดีมาก อ่า อืมอร่อย ยังไงก็ขอจบคลิปกินเพียงเท่านี้นะคะ มื้อนี้อำลาด้วยชาบูหมาล่านะคะ แล้วกันเจอเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ